นักสร้างตำนาน เด่นคุณ พุ่งชิงดอกไม้ ขอโทษแพรหลังทำปากแตก เรียกได้ว่าโผล่ที่ไหนก็สร้างรอยยิ้มที่นั่น ล่าสุดไปสร้างอีกหนึ่งตำนานทำเอาขำลั่นกันทั้งงาน เมื่อพระเอกหนุ่มเด่นคุณ งามเนตร ทุ่มสุดตัวเพื่อช่วงชิงดอกไม้ในงานแต่งของอายกมลเนตรกับว่านชัยอคิน จนทำให้หลายคนคิดว่าเจ้าสาวคนต่อไปคงหนีไม่พ้นคู่ของแกรนภัสสร งานนี้สาวแกรนกลัวคนจะเข้าใจผิดเลยขอลงคลิปที่เด่นคุณพุ่งเหลาเข้าไปรับดอกไม้ได้ แต่งานนี้ไม่รู้ว่าท่าไหนทำให้สาวแพรพิมลดาถึงกับปากแตกพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ไม่เคยเลยที่จะทำให้ภูมิใจ แต่มีการทำให้ขายขี้หน้าไม่หยุด ขอโทษคุณอายและพี่ว่านชัยด้วยนะคะ ขอโทษทุกคนในงานจะพยายามควบคุมประพฤติไม่ให้ไปพังงานที่ไหนอีก สุดท้ายก็ขอโทษเจ้ด้วยที่อยู่ดีๆก็ปากแตกกลับบ้าน เฮ้อทอล์กมากเลยค่ะ ปลอเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดไม่อยากได้ดอกไม้อยากแต่งงานค่ะ มันอยากได้โทรศัพท์ที่เขามาแจกกับดอกไม้ ด้านเด่นคุณก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าปลออยากได้ดอกไม้จริงๆ อยากได้ตลอดทุกงาน แต่เขาไม่ใช่ผู้ชาย แต่เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาไม่ให้ผู้ชายชิงดอกไม้กัน